ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับที่ทุกท่านก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง 16 ธันวาคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไป ชมกันเลยใบนี้ก็แบ่งปันคู่ล่างเน้นตรง นะเน้นตรง ท่านก็ แบ่งปันคู่29 29 59 86 89 29 59 86 89นะ แบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางหลักร้อยนะดาว แบ่งปันแนวทางหลักร้อย ก็แบ่งปันดับ6ดับ2ดับ4ดับ6ดับ2ดับ4นะ ก็แบ่งปันดับ3ตัวนะแบ่งปันดับ3ตัว ให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันทานคู่2ตัว10หน่วยและก็ชุด3ตัวท่าน 31 33 34 35 37 51 53 54 55 57และก็แนวทางชุด3ตัว3 3 1 3 3 1 3 3 3 3 3 4 3 3 5 3 3 7 3 5 1 3 5 3 3 5 4 3 5 5 3 5 7รวม10ชุดเป็นแนวทางนะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับผม แบ่งปันรวมตัวคู่2ตัวล่างจากหลายแนวทางนะ จากหลายแนวทาง ก็แบ่งปัน13 11 16 10และก็53 51 56 50ก็แบ่งปัน เป็กคู่นะท่าน แบ่งปันเป็กคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผม ใบนี้ก็อีกหนึ่งแนวทาง รวมชุด3ตัวนะท่าน เคปหน้าจอได้นะ วิน 13056892แล้วก็จับชุด3ตัวนะท่านผู้ชมนะก็เคปหน้าจอได้นะท่าน แล้วก็เด่นที่13แล้วก็05นะท่าน13แล้วก็05ก็ขอบคุณนะขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเรียว ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง39 398 398 38 39 98นะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปัน4ชุดนะแบ่งปัน4ชุดให้พิจารณา ไปต่อกันใบนี้ครับผมแบ่งปันเด่นล่าง แบ่งปันเด่นล่างนะท่านผู้ชมเด่นล่างเนาะ แบ่งปัน90และก็12ไม่ชนนะท่าน อดีตที่ผ่านมาก็ชนผ่าน แต่ครั้งนี้ไม่ชน90กับ12จับคู่91 92 01แล้วก็02นะ ก็แบ่งปัน4ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาคู่2ตัวล่าง อดีตผ่านนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่านในท่านใหม่นี้ครับ17 19 10 27 29 20 57 59 50นะ แบ่งปันรวม5ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับ ใบนี้ครับ ครบล่าง ครบล่าง5ตัวนะ ก็อดีตผ่านนะอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 6 7 8 4 5 6 7 8นะ แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ในทันที่แล้ว1 5 6 7 8ผ่านครบ แนวทางที่แล้วก็ผ่านครบนะ ต่อไปครับคนบนฟ้าหลักร้อยท่าน ท่านก็แบ่งปัน59 03 28 61นะ8ตัว ท่านก็ แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นเต็มล่าง เด่นเต็มล่าง ก็แบ่งปัน0 2 3 4 6 7 8ดาวนะท่านดาวเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ยังไงก็ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็เต็ม110หน่วย เต็ม110หน่วยดาว เบ่งปัน3 4 5 6 7 8 0 2 8ตัวนะท่านเต็ม110หน่วย เต็ม110หน่วย แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางบน นะ แบ่งปันแบบ4ตัว05 89 0589นะอดีตที่แล้ว3417ผ่าน4นะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0589นะขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้กุ้งเด่น10หน่วยบนสุดที่2 10หน่วยบนสุดที่2แบ่งปัน9 8 0 7 5 1 9 8 0 7 5 1นะ กุ้งนะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม